ฝันว่ามีคนจับแขนพี่สาว
梦见有人摸了姐姐的胳膊。
คืนวันที่ 25 เมษายน
今年4 月25日晚上，我梦见老家的一条小河涨了很大的水，
ฉันฝันว่าแม่น้ำที่อยู่บ้านเกิดมีน้ำขึ้นเยอะมาก น้ำขุ่นมัวมาก
水很浑浊，
ในแม่น้ำมีคนร่างเปลือยอยู่หลายคน
河里有几个光着身子的人，
พวกเขาผิวขาวและอวบอ้วน
他们长得白白胖胖的。等我再回头的时候，
พอฉันหันหลังกลับไป คนในน้ำก็ขึ้นมาแล้ว
水里的人都上岸了。我看见有两个人在摸姐姐的右胳膊。
ฉันเห็นสองคนกำลังจับแขนขวาของพี่สาว ฉันสวดหฤทัยมนตราแห่งพระคุรุปัทมสัมภวะแล้วก็ตื่นขึ้น
我立刻诵念莲师心咒后就醒来了。5月31 日晚上，
คืนวันที่ 31 พฤษภาคม ตอนฉันขี่จักรยานกลับบ้านเกิดอุบัติเหตุขึ้น
我骑车回家时出了车祸，造成我的右锁骨间弓骨折，
ทำให้กระดูกไหปลาร้าข้างขวาหัก เลยเข้าโรงพยาบาลทำการผ่าตัด
进了医院做了手术。
ตอนเที่ยงวันที่
在7 月14 日的中午，
14 กรกฎาคม
姐姐在顶替我的工作时，
ตอนที่พี่สาวทำงานแทนฉัน ก็ถูกซุปถั่วเขียวลวกแขนขวา
也被绿豆汤烫伤了右臂。我们受伤的地方都是右侧。
จุดที่เราทั้งสองบาดเจ็บเป็นข้างขวาหมดเลย ขอถามท่านปรมาจารย์ว่าความฝันและอุบัติเหตุที่เกิดต่อเนื่องกันนี้มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร
请问师父，我的梦境和一连串意外有什么关联？
ตามที่อาจารย์เข้าใจความฝันนี้
以我的对梦境的了解哈，那通常呢，
ปกติแล้วน้ำที่ใสสะอาด
就是这个清澈的水啊，就代表着吉祥和财富，
แสดงถึงความเป็นมงคลและเงินทอง หมายถึงเงินกำลังจะมาหา
就代表有钱要来。
น้ำที่ขุ่นแปลว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น
浑浊的水就有坏事发生，就是是非、
ก็คือมีเรื่องขัดแย้งหายนะและปัญหา
灾难、麻烦
หรือเกิดเรื่องต้องเสียเงินทำนองนี้
或者赔钱等等事儿。
ที่เขาฝันคือน้ำขุ่นๆ
所以他现在是浑浊的水，还是挺猛的，
แถมยัง ไม่ดีอีกด้วย
哎，这不太好。
แล้วยังบอกอีกว่าเห็นร่างคนเปลือยเหมือนผี
另外就是说，又有人像鬼一样的，都光着上身，光着身子，
ที่สำคัญยังจับแขนขวาของพี่สาวเขาอีกด้วยอาจารย์เข้าใจก่อนว่านี่ไม่ใช่คน
关键还摸了他姐的右胳膊。我先理解为这个可能不是人，
อาจเป็นสิ่งอัปมงคล
或者是一股邪气，
มาจับแขนขวาของพี่สาว
摸了他姐的右胳膊。通常中国哲学它是
ปกติแล้วปรัชญาจีนกล่าวว่าโลกมีหยินหยางเป็นองค์ประกอบ
这样认为，说世界由阴阳组成的，像男的呀，
อย่างผู้ชายภูเขาสูงที่ตั้งตระหง่านส่องแสง
还有高山呐，立起来的光亮的，
อันนี้คือหยาง
这个就为阳性啊。那女人呢，
ส่วนผู้หญิง
树的影子呀，
เงาต้นไม้ ตอนกลางคืนความอ่อนโยน
夜晚啦柔和呀，
เรียกว่าหยิน
也叫为阴性啊。
ร่างกายของเราก็เป็นแบบนี้
我们当身体这也是这样哈，当我的左手为上，
มือซ้ายคือบน
也叫为阳；
ก็คือหยาง
那右边呢，
ทางขวาคือรอง คือล่าง
就是为
เรียกว่า
次或者为下，也叫为阴啊。所以当我们的右手右脚的时候，
หยิน เพราะงั้นแขนขวาขาขวาของเรา
这个代表在家庭来说，代表着
สำหรับคนในครอบครัว
既是除了右边之外，
นอกจากทางขวาที่ยังแสดงถึงหยิน
还代表着阴的，
หมายถึงผู้หญิง
也代表着女士。你们家的女人，不管是
ผู้หญิงในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณย่าหรือหลานสาวเป็นผู้หญิงทั้งนั้นจะต้องระวังเพศภัย
奶奶还是孙女，都是女，这个灾要小心。
โดยเฉพาะเขาฝันถึงมาจับแขนพี่สาว
尤其是说梦到摸他姐姐的胳膊，
เพราะงั้นภัยนี้มุ่งไปที่พี่สาว
说这个灾难只指向姐姐，所以那个浑浊的灾难的水啊，
น้ำหายนะที่ขุ่นมัวนั้น เกรงว่าจะยังไม่จบไม่สิ้น
恐怕还没有，
เพราะความรู้สึก
因为这个梦啊，这个梦带给您的这种感觉呢，
ที่ได้ จากฝันนี้ ไม่จบแค่โดนน้ำร้อนลวกแน่
肯定不是烫一下就拉倒，
จะรุนแรงถึงขั้นไหนกันล่ะ
会发生到什么严重程度呢？
เรื่องนี้รู้ก่อนไม่ได้
不可预见。
แม้เรากำลังทำนายความฝัน
我们虽然在解梦，但这个时候我还想
แต่ในเวลาแบบนี้อาจารย์ขอใช้คำพูดนั้นความลับสวรรค์มิอาจเปิดเผย
用那句话：天机不可泄露。这种还是要做功德，
จะต้องทำบุญไม่งั้นพี่สาวและคุณ
以避免你们姐俩会发生更严重的
จะเกิดปัญหาทางขวาที่รุนแรงกว่านี้
右边的问题。
และไปสถานที่
还有呢，就是说
ที่มีน้ำ
少接触水的地方，
ให้น้อยๆ ห้ามไปนั่งเรือ
千万不要去坐船呐，在河边玩啊，
เล่นริมแม่น้ำ
海边玩啊，
เล่นที่ชายหาดห่างไกลจากน้ำหน่อย
就是离水要远一点。当如果你做到这个梦，这个期间不适合于去办结婚呐、
แน่นอนถ้าฝันแบบนี้ ช่วงนี้ก็ไม่เหมาะ ที่จะจัดงานแต่ง
或者投资啊、
ลงทุนเปิดร้าน
开张啊、
สอบเข้ามหาลัยก็เป็นปัญหา
高考也麻烦，包括打官司也不容易赢，
รวมถึงขึ้นโรงขึ้นศาลก็ไม่ง่ายที่จะชนะ เพราะคุณไม่ใช่หยางเป็นหยินซื้อบ้านด้วย
因为你不是阳是阴啊。买房。对，
ใช่ไม่เหมาะสมที่จะทำเรื่องใหญ่ทั้งหมดพลังงานสลายไปแล้วให้สงบลงถึงไปทำเรื่องที่เป็นสิริมงคลต่อ
大事都不适合。这种能量消停了，就静下来才能做下面吉祥的事情。一般至少的要过去6 个月以上
อย่างน้อยๆรอให้ผ่านไป 6 เดือนก่อน
才行啊。
หรือไม่ก็มีวัตถุมงคลที่ดีมากๆหรือมีบุญหนุนคุณ
除非有特别好的法宝啊或功德支撑，
ไม่งั้นจะเกิดปัญหาได้ง่าย
否则会容易出问题，
โดยเฉพาะภัยทางน้ำ
尤其是水灾啊。